สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีกระบะตอนเดียวสวยๆมาฝาก1คันนะครับ อึดถึกทนไว้ใจได้เลยครับ กับ Nissan Frontier นะครับ เครื่อง 2.7 นะครับ ดีเซลปี 2005 ครับ รถสวยมากๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมงามๆครับ มีลอนกระบะรองมาให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับไลน์ได้โทรได้นะครับ รถอยู่บางบัวทอง 109,000 บาทนะครับ รถคัดสวยมาฝากสมาชิกนะครับ เข้าสวนเข้าไร่ทำเงินทำงานนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เจรจาต่อรองไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ บางใหญ่นนทบุรี บางบัวทองย่านนั้นนะครับ โทรเจรจานะครับ ภายในสวยสะอาดตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ เครื่องทนทานแน่นอนนะครับสำหรับเครื่อง 2.7 ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานอยู่ใกล้ไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ จะ turn ก็ได้นะครับ มี turn ได้ครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานเช็คได้ชมได้ทดลองขับได้ครับ ช่วงล่างสมบูรณ์สวยๆนะครับ คัสซีไม่มีผุครับ รถสภาพดีครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกชื่อคลิปมีรายละเอียดเพิ่มเติมครับ รถสวยสภาพดีครับ สีสันเงาฉ่ำริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ โดยรวม อึดถึกทนนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2005 ด้วยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ ความทนทานไว้ใจได้นะครับ ขายด้วยรวมเน้นใช้งานคันนี้น่าสนใจนะครับ ชอบเจรจาต่อรองดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ หน้าเดิมท้ายเดิม มีลอนกระบะมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าถ้าท่านชอบถูกตาถูกใจนะครับ หากระบะใช้งานนะครับ จะไปต่อคอกต่อกรงก็ใช้งานได้เลยครับ รถสวยครับคันนี้ภายในก็เบาะงามๆครับทำมาแล้วนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถสวยพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ใช้งานไปแล้ว 250,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถสวยไม่มีผุเป็นกระบะตอนเดียวนะครับ มีสมาชิกถามหากระบะตอนเดียวราคา100,000ประมาณนี้ก็เจอพอดีครับ ลองชมดูนะครับ อยู่ใกล้นะครับ ไปเช็คไปชมนะครับ รุ่นนี้อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากครับ หาง่ายไปที่ไหนก็ซ่อมได้ครับ เพราะว่านิสสันเนี่ยอะไหล่เขาเยอะครับ และตัวเนี้ยด้วยความทนทานชื่อ Frontier ไว้ใจได้แน่นอนครับ รถสวยกระบะตอนเดียวดูคัสซีนะครับ งามๆครับ ไม่มีผุห้องเครื่องเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ นี่นะครับนำมาฝากถ่ายรูปมาชัดนะครับ ทีนี้ถ้าใครสนใจนะครับ โทรเจรจานะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด นี่นะครับ สวยๆครับ รูปก็ถ่ายมาชัดถ่ายมาเยอะครับ สีโดยรวมสวยริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังหากระบะตอนเดียวเอาไปใช้งานทำเงินทำงานคันนี้น่าสนใจครับ รถสวยคัดมาแล้วถูกต้องกฎหมายทุกอย่างใช้งานได้เลยครับ ช่วงล่างดีเกียร์ดี นี่นะครับ ฝากไว้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมขอบคุณครับ